ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ หลวงปู่ท่านแนะ สวดมนต์แผ่เมตตาก่อนนอน ช่วยสร้างทางบุญ ลดเวรตัดกรรม ชีวิตดีวันดีคืน ปลอดภัยแคล้วคลาด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตได้กล่าวว่า ยังมีคนส่วนใหญ่เข้าใจว่า การสวดมนต์และแผ่เมตตามีประโยชน์น้อย และเสียเวลามาก หรือฟังไม่รู้เรื่อง และไม่เห็นผลในชาติปัจจุบัน แต่ความจริงแล้ว การสวดมนต์และแผ่เมตตา มีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึง คุณงามความดีของพระรัตนตรัย ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีคุณวิเศษเช่นไร พระธรรมคำสอนของพระองค์มีคุณอย่างไร และพระสงฆ์อรหันต์อริยเจ้ามีคุณเช่นไร การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจ จนจิตเป็นสมาธิ แล้วใช้สติพิจารณาจนเกิดปัญญา และความรู้ความเข้าใจธรรมที่แท้ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์นั่นก็คือ จะทำให้ท่านเป็นผลจนสำเร็จ จนเป็นอรหันต์ ที่กล่าวเช่นนี้ มีหลักฐานปรากฏในพระธรรมคำสอน ที่กล่าวไว้ว่า โอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นอรหันต์ มีห้าโอกาสด้วยกันคือ หนึ่ง เมื่อฟังธรรมที่ถูกต้อง ซึ่งสอนเรื่องกรรม ศีล ภาวนา สอง เมื่อแสดงธรรม คือเมื่อเข้าใจถึงธรรมที่ถูกต้องแล้ว คือรู้ได้เองว่าเป็นโสดาบัน ก็พอใจที่จะสอนธรรมให้ผู้อื่นรู้ด้วย สาม เมื่อสาธยายธรรม นั่นคือการสวดมนต์อย่างมีสมาธิ สี่ เมื่อตรึกตรองธรรม หรือเพ่งธรรมอยู่ในขณะนั้น ซึ่งหมายความว่า รู้ถึงความหมายโดยรวมของธรรมนั้น และข้อที่ห้า เมื่อเจริญวิปัสสนาญาณ คือพิจารณาทุกสิ่งด้วยธรรม โสดาบันขึ้นไปเท่านั้น จึงจะวิปัสสนาได้ ครูบาอาจารย์ท่านว่า การสวดมนต์ในตอนเช้าและตอนเย็น เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมา ตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ต่างก็พากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ โดยแบ่งเวลาเป็นสองช่วงเวลา นั่นคือ ตอนเช้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการชำระล้างจิตใจที่เศร้าหมองให้หมดไป การสวดมนต์นับว่าเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์สาม นั่นก็คือ กาย มีอาการสงบเรียบร้อย และสำรวม มีความเคารพนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย วาจา เป็นการกล่าวถ้อยคำสรรเสริญ ถึงพระคุณอันประเสริฐของพระรัตนตรัย พร้อมเป็นการขอขมาในความผิดพลาดหากมี และเป็นการกล่าวสักการะเทิดทูนที่สูงยิ่ง ซึ่งเราเรียกว่าเป็นการสร้างกุศล ซึ่งหากบุคคลใดได้สวดมนต์ทั้งเช้าและเย็นไม่ขาดแล้ว บุคคลนั้นย่อมเข้าสู่แดนพระอรหันต์ ครูบาอาจารย์ท่านว่า หลังเวลาเราสวดมนต์แล้ว ก็ต้องแผ่เมตตาด้วย เพื่อให้เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวาเรารับรู้ ไปจนถึงสรรพสัตว์ สัมภเวสีทั้งหลาย ที่ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนั้น นอกไปจากนี้แล้ว การแผ่เมตตายังเกิดประโยชน์อื่นๆต่อตัวเราเอง เช่น ให้ชีวิตเราสงบเย็น ใจร่ม ใจสบาย ขึ้นทันตา และยิ่งถ้าได้สวดมนต์ก่อนนอน ก็จะยิ่งทำให้นอนหลับสนิท และหลับฝันดีอีกด้วย ครูบาอาจารย์ท่านว่า การที่เราจะแผ่เมตตาให้ใคร ให้จดจำไว้เสมอว่า เราจะต้องให้เราก่อน เมื่อเรามีบุญ เราจึงให้คนอื่นได้ บทแผ่เมตตาให้ตัวเอง กราบสามครั้ง น้อมระลึกถึง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ แล้วพร้อมอาราธนา อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อะหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อะหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ จากนั้นก็ให้แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ เจ้ากรรมนายเวรและผู้อื่น โดยกล่าวว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด การแผ่เมตตาทำให้หลับเป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักของผีเปรต อสุรกาย วิญญาณต่างๆ เทวดาทั้งหลายคุ้มครอง แคล้วคลาดจากภัยอันตราย จิตเป็นสมาธิได้ง่าย สีหน้าย่อมผ่องใส เมื่อจะตายใจก็สงบสู่สุคติภูมิ การสวดมนต์ภาวนาและแผ่เมตตา ถือเป็นการทำบุญที่เห็นผลในชาติปัจจุบัน และชาติหน้า คำว่าบุญ แปลแบบไทยๆ คือความดี ความสะอาดแห่งจิต เวลาให้ของแก่พระสงฆ์ เรียกว่าทำบุญ การทำบุญในพระพุทธศาสนา มีอยู่ด้วยกันมากมายหลายวิธี แต่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในธรรมะ เรียกว่าบุญกริยาวัตถุสาม ซึ่งประกอบด้วย ทาน ศีล และภาวนา การเกิดมาเป็นคนยากจนไร้ทรัพย์ จะทำบุญอย่างไรดี ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกว่า การทำบุญไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ แถมยังประหยัดอีกด้วย นั่นก็คือการรักษาศีลและการเจริญภาวนา ซึ่งสองอย่างนี้จะได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าการให้ทานเสียอีก เพียงแต่ญาติโยมมองข้ามกันไป มักจะคิดทำบุญแต่การให้เท่านั้น เพราะมันง่ายดี แต่การรักษาศีลและภาวนา ต้องเสียสละเวลาในการปฏิบัติ จึงรู้สึกว่าทำยากกว่า การทำบุญทุกอย่างเพียงแต่เราตั้งใจ หรือมีเจตนาที่จะทำบุญเท่านั้น ก็ได้กุศลแล้ว แต่บุญที่ได้รับยังเป็นส่วนน้อย ถ้าอยากได้บุญเต็มที่ ก็ต้องทำบุญให้ครบสามอย่าง อย่างที่หนึ่งคือทาน เป็นการให้ ถ้ามีเงินทองมากก็ทำมาก มีเงินน้อยก็ทำน้อยตามกำลังตน ถ้าไม่มีเงินทองเลย ก็ใช้แรงกายให้เป็นทานได้เช่นกัน อย่างที่สองคือศีล พวกท่านทั้งหลายสังเกตหรือไม่ว่า เวลาที่ญาติโยมจะมาทำบุญ ทำไมพระท่านถึงให้พวกญาติโยมรับศีลก่อน นั่นก็เพราะว่าท่านต้องการ ที่จะทำให้ผู้ที่มาทำบุญมีจิตใจที่บริสุทธิ์ เมื่อจิตใจบริสุทธิ์แล้ว และทำบุญในขณะนั้น ก็จะได้รับผลเต็มกำลัง จริงอยู่ที่บางคนไม่อาจที่จะถือศีลได้ตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะหน้าที่การงาน ทำให้ต้องผิดศีล แต่เราก็สามารถที่จะถือศีลได้ ในขณะที่เรานอนในเวลากลางคืน และยังสามารถถือศีลได้ครบทั้งห้าข้อด้วย เพียงแต่เราอาราธนารับศีลทั้งห้าด้วยตนเองที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญที่ง่ายมาก และได้รับผลเต็มกำลัง ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา แต่ถ้าเกิดเราตายในขณะนั้น ก็ส่งผลให้เราสู่สุคติทันที และบุญอย่างที่สาม คือภาวนา หรือการสวดมนต์ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันว่า การภาวนาสวดมนต์มีประโยชน์น้อย และเสียเวลามาก แต่ความจริงแล้ว การสวดมนต์ภาวนามีประโยชน์มากมาย เพราะการสวดมนต์ภาวนาเป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ การสวดมนต์ภาวนาด้วยความตั้งใจ จนจิตเป็นสมาธิ และใช้สติพิจารณาเกิดเป็นปัญญา เป็นความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ภาวนา ทำให้บรรลุไปสู่พระนิพพานได้ มีครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า หัวใจของการทำบุญทุกครั้ง คือขอให้แผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกครั้งตามนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนาม ทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลก หกชั้นเทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ยมโลก อบายภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และในหมื่นโลกธาตุ กับอีกแสนจักรวาลพิภพ ทั้งที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ รูปวิญญาณ อรูปวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงโมทนาในส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ การบัดนี้ด้วยเถิด บุญที่ทำไป จะส่งผลให้ได้รับบุญในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปจนถึงชาติหน้า น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ